เอาละลงปูละละ ยกสองยกสองพี่น้อง อันนี้พี่น้องกำลังรับชมรับฟังนะครับครูน้อยแฟมิลี่ครับกับพ่อใหญ่บุญมาเขาวงนะครับณตลาดบ้านเขื่อนนะพี่น้อง ตลาดบ้านเขื่อนโกสุมครับตลาดใหญ่ครับ ของกินของใช้เยอะแยะพี่น้องขนมนะครับอาหาร แดดก็จะมันหลายเนาะมื้อนี้ก็จะมันนั่นเบิดแดดก็ได้ ถุงเท่าไหร่เนาะกับข้าวเฮา
มีไปตั้งยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบ
ยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบมีทุกราคาเด้อพี่น้องเด้อตลาดแรงนะครับ มีทุกอย่างนะครับกับข้าว เอ้ยแม่ค้ากันหนาหวานหวาน <laughs> ไอ้บ้านเขื่อนมีแต่ผู้ยิ้มดีๆเว้ย <laughs> มีแต่ของหวานหลายไปบ้านเขื่อนเนี่ย แดดฮ้อนจังหน่อยพี่น้องตอนนี้ แม่นหยังอีแม่นี่ ปลาแดกติ
ปลาแดกปลาขี้เดือด
อ๋อปลาแดกปลาขี้เดือด โอ้ย นี่ขายส่วนสู้แนวอีหลีตัวนี้
ขายทุกอย่างล่ะพ่อ
เนาะ
จ้ะ
แนวอยู่แนวกินทั้งหลายเนี่ย
กินบ่อึดบ่อยาก
อืม
มาเลยค่ะ
อยากขายจ้าว่าซั่นแล้วว่า นะครับหมกปลาหมกไข่ปลาขาวปลาซิ่วเจียหมกเห็ดนะครับย่าแม่เล่า
ทำค่ะมา
นะครับราคาไทบ้านเฮายี่สิบบาทเริ่มต้นที่ยี่สิบ
ยี่สิบบาทก็อร่อยอิ่มได้ค่ะ
ประเภท ประเภทหมกนะครับประเภทหมกเอาคือเว้าไทยบ่แม่นคนบ้านเฮาติ
บ่ค่ะ
ทำท่าเว้าไทยใส่ไม่กล้าซื้อได้นี่กลัวไม่อร่อยได้เนี่ย
เออ
โอ้หอมหอม
เอาไปลอง แม่ไม่ได้แต่ มาได้แต่ก็ได้ยัง แล้ว เอามันคือขายดีแท้ ยัง
อันนี้ก็เป็นวิถีชีวิตของตลาดรอบนอกเขาอีกทีนึงนะครับ เมื่อมาล่ำหลายตีมือนี่ปกติบ่หลายปานนี้สิพี่ฮะ หลาย
นี่สุผมเลย
นั่นละมันยังมองเหงา อันนี้ไม่ยังล่ะเนี่ย น้ำส้มเตี่ย สดสดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอยากรู้ต้องลองนะครับ อันสีนี่มันเป็นอหย่างนี่น้ำหยัง
ปูห้าไว้ครับ
หมูห้าไหว้เตี่ยแก้วละ
สิบยี่สิบ
สิบยี่สิบ
ยี่สิบ
โอ้ครับพี่น้องใครอยากกินน้ำเย็นๆก็มาครับตลาดมีขายครับ เบิ่งดูแฟนคลับตัวเนี่ย แม่ผู้ไปโรงเรียนหมู่บ้านมาอยู่ เรามาพอท่านผมมาแต่เว้น เราจะได้เขามาเรื่อยๆอยู่ดอก มาเบิ่งบ้านในพวงหมู่บ้านเนี่ย แล้วจะเบิ่งคลิป
จ้า
ครับขอบคุณหลายๆที่ติดตาม
จ้าประจำ
ครับครับ <coughs> ตามหาแม่คู่พันนะ <laughs> อ้าวน้ำใจไม่ตีพี่น้องมันเคลื่อนดีดี อ้าวบักพริกมาเป็นตาแซ่บแท้
เฮ้ยโซ่ปลามาอีกแล้ว
เอาเอา
มันปลาเองนั่น ปลาจอกครับ
การนี่แหละค่ะเพิ่นเอาแล้ว
มันเอาแล้วได้กล้วยเพิ่น
ปลาโจกคือปลาจอก
ปลาจอกครับปลาจอกซี่
ปลาน้ำซี่เลยเนาะ
แมนครับผม
ปลาเนื้ออ่อนบ่
ปลามีเกล็ดครับ
โอ้ปลามีเกียรติ
เล่าถามเล่าเล่าเห็นพวกบางไหน
โอ้ปลาโจกปลาโจก
ครับเห็ดพวงไหนตัดซี่กันนี่ดิ
ลาบลาบ
ตัดซี่
หนึ่งแซ่บเลยนี่ปลาเนี่ย
ครับผมแซ่บอีหลีมันดี
อืม จักโลละไอ้ตัวหนึ่ง
สามโลคือ
เท่าไหร่ สามโลครึ่งครับ
โลเท่าไหร่เขาขายโลเท่าไหร่
โลละร้อยครับ
โลละร้อยค่ะ
โอ้โหกินของใหญ่ตัวนี้ เคียงเนื้อครับเคียงเนื้อ ทั้งพ่นเขากี แดดจังน้อยจังน้อยยังสิคนย่างดีมันห้อนอยู่
ไปฟังทั้งหน้าเนี่ยบังกัน
พอดีพอดี ไดฟุกุ ไดฟุกุนี่สิเป็นขนมญี่ปุ่นบ่ครับ คือซื้อซื้อญี่ปุ่นตัวนี้
เดี๋ยวเจ้าไปไปออกยูทูบเด้อ
อย่าออกตะตีนนะออกมือพร้อมหรอแม่ เดินยุบยุบตะตีนเลย ขายอหย่างนั้นเอาผัดไทยบ่หรือผัด ฮะ
ผัดมาม่า
ผัดมาม่า
โชยุยากิเนี่ยนี่ซื้อ
โอ้ทุกคนญี่ปุ่นคือกันตัวนี้ก็ได้
อันนี้ก็เป็นไฟ
เป็นไฟโอ้มีแต่อาหารเมืองนอกเว้ย มีแต่อาหารญี่ปุ่นเนาะ
อันนั้นก็ญี่ปุ่นเนี่ยอันนี้น่ะ
อันนั้นก็ญี่ปุ่นโอ้แถบนี้มีแต่ญี่ปุ่นดิแผงไหนขายอายิโนโมโตะบัดนี้ <laughs> ผู้น้อยผู้น้อยหัวยักษ์ตาอายิโนโมโตะ แดดก็จะเป็นนั่นเบิดเนาะหาโมงกว่าละก็ได้
เรื่องยังยังขอน้ำนะครับ
ยังมาแรงจังคักเด้ฮอดตัด บ่ตลาดเฮาฮอดจักทุ่มจักยามนี่
หกโมงเนี่ยนะครับหกโมง
หกโมงแม่นบ่
หกโมงก็สิไหวแล้วเด้
เออก็สิเมื่อพร้อมกันนั่นล่ะ ครับ เย็นเย็นแดดร่มลมตกพี่แล้ว โอ้พ่อค้าแม่ขายเฮาก็อัธยาศัยไมตรีดีครับพี่น้อง เด็กเล็กเด็กน้อยเฮาก็ทัก นะครับ อัธยาศัยดีนะครับ สอนลูกสอนหลานให้รู้จักการแบ่งปันแต่น้อยครับ เป็นการสร้างนิสัยที่ดีนะครับ เก่งมากลูกเก่งมากเก่ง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 สุดยอดเลย อันนี้หน่วยส่งเสริมเบาหวานครับทั้งนี้ของหวานทั้งนั้นครับ ของหวานทั้งนั้นพี่น้องเด้อ มีแต่แนวหวานหวานครับอยู่นี่หวานฮอดคนขายครับเนี่ย
แมน
แมน
มีมันด้วย
มีมันด้วยทั้งหวานทั้งมันนะครับ <laughs> ขอบคุณ FC คุณหน่อยนะครับ FC พ่อใหญ่บุญมานะครับ ครับ น้องฟิล์มนะครับ ไข่ปิ้ง ไข่ปิ้งไข่ต้ม โซนนี้สิเป็นขนมสลายกัวนะครับ แผนกลาบครับทั้งนี้สิเป็นลาบ เป็นขายลาบทั้งนี้ ขายโซกขายลาบครับ เริ่มไปแต่ลาบเป็ดได้ไหมน้องเด้อห้าสิบบาท ลาบเป็ดลาบไก่ลาบหมู เป็ดปาดเองบ่นี่ปาดข้อเองบ่ อืม เบิ่งนี่เด้อ
เอาหมอเป่าหมอ
โอ้หมอเป้าหมอปรุงอันนี้อันนี้เป็ดนะครับ เขาเริ่มต้นที่ห้าสิบเป็นวะ ลาบไก่บ้านเป็นไก่ตีป่ะเนี่ย แต่แต่เก่ามันต้องไก่ตีได้มันยังได้ลาบ อืมหมอไผ่หมอมันเนาะแยกส่วนนะพี่น้องเด้อบ่ได้ปนกันนะพี่น้องครับ ลาบแต่ละอย่างเพิ่นสิแยกหมอหามันผิดกับบุญเพิ่น นะครับ อ่ะมาอุดหนุนกันครับพี่น้องตลาดบ้านเขื่อนนะครับ ตลาดบ้านเขื่อนทุกวันจันทร์แม่นบ่ทุกวันจันทร์นะครับจาก อ่าช่วง สามสี่โมงไปฮอดทุ่มนี่ละประมาณนี้นะครับอาหารการกิน เดี๋ยวผมสิมาอุดหนุนอยู่ดอกขากลับคันบ่อนเบิด ครับครับฝากร้านนะครับพี่น้องเด้อ แม่ยังแม่นี่
กิริต
โอ้กิริดเพิ่นขายขายจะโลจังไหนกิริดเนี่ย
ร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบเอาไปคั่วเองติ
แม่น
โอ้อันนี้อันอันเดียวกันกับแมงสะดิ้งบ่นี่
คนละสายพันธุ์
พี่ อ๋อเป็นกิริด
อันนี้มันเป็นกิริตเวียดนามแม่จ้ะ
อืมกิริดเวียดนาม
พันธุ์เวียดนาม สายพันธุ์มา
โอ้มันสิตัวใหญ่กว่าแมงสะดิ้งเนาะมันบ่
ตัวใหญ่ก็สลิง
ตัวใหญ่ก็สะดิ้งครับพี่น้อง ออกมือละจักกิโลยามเฮามาจังซี่
สามเดือนจังได้จับเทียหนึ่ง
เฮามาสิขายได้มื้อจักกิโล
มัน บอกบ่ถือจะสี่ห้าโล
ยัง สี่ห้าโลก็เอ่อก็ อ้าวเกือบพันอยู่ดอกเอาสู่กันไปชีวิตคนทำมาหากิน
แม่น
ของกินหลายพี่น้องสิเป็นอาหารการกิน บักนัดหวานฉ่ำ
ยี่สิบบาทจ้ะ
เป็นตะฉ่ำเป็นตะหวานเป็นตะหวานคักอยู่ดอกเบิ่งทรง
ทำดีจ้ะพ่อ
ฉ่ำแม่นบ่
แมนค่ะ
ประกันหวานแม่นบ่
พอสิรู้ค่ะ
หวานฮอดแกน
แมนจ้ะพ่อ
อืมนี่หวานฮอดแกนนี่นี่ ถุงเท่าไหร่ละนางเฮาขาย
ไอ้สี่สิบหกสิบจ้า
สี่สิบหกสิบเด้อพี่น้องเด้อบักนัดสับปะรดผู้ที่ตาหน่อยมากินตาบักนัดสับปะรดนะครับ เอาบ่เอาร้านนี้บ่ได้เอาแกนใส่คือเพิ่นบ่
หนูก็เอาแกนใส่ข้างหลังอยู่จ้ะ
อ๋อข้างหลังหนุนอยู่เนาะมันยังตุงเนาะ
แมนจ้ะ
ซุมื้อได้กินเบิดซุแนวคนเฮาก็ได้
มันจังบ่ล่มจ้ะพ่อ
อ๋อเป็นมันเป็นการจัดแต่งหน้าให้มันสวยนะครับพี่น้องแต่ส่วนใหญ่คนเฮาอยู่ในถุงก็กินเบิดนั่นล่ะ <laughs> อ่าเดี๋ยวพ่อสิกลับมาอุดหนุนอยู่ดอกรอบสอง ครับอันนี้ก็ของหวานครับพี่น้องครับ ตลาดผักตลาดบัว เขาเอิ้นบัวอีหยังนอนี่เนาะ ผู้มัก ผู้มักปอกกินในบัวเนาะ นะครับขอบคุณขอบคุณพี่น้องนะครับ น้ำใจดีดีเทศบันเขื่อนนะครับตามแต่เขามามานี่ นะครับ ขอบคุณขอบคุณครับการแบ่งปันน้ำใจครับคนละเล็กละน้อย อ่านะครับ แม่รุ่งผัดไทยนะครับครบสูตรนะพี่น้องเด้อ ผัดไทยก็มี นะครับเป็นธุรกิจครอบครัวละ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องนะครับ อาหารแปลกครับคุณน้อยพ่ออาหารแปลก อาหารแปลกที่คุณน้อยบ่เคยเห็นครับ อันนี้แม่นนี่หยังครับเนี่ย
นกกระทาทอดกรอบ
นกกระทาทอดกรอบนะพี่น้อง กองกองแล้วเท่าไหร่ครับเนี่ย
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท โอ้เป็นเป็นอาหารชนิดใหม่ที่คุณน้อยเพิ่งเห็นครับเนี่ย อ่าเอาเดี๋ยวจะมาริมล่องครับรอบสองรอบสอง